โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานอย่าได้สูญเสียเวลาของลูกในสิ่งซึ่งไร้ประโยชน์ของโลกที่จำกัดนี้ ขอให้มีความคิดที่สูงสักตลอดเวลาอยู่ในสติปัญญาของลูก คำถามลูกคนไหนสามารถที่จะใส่ทุกคำชี้แนะของพ่อที่ให้เข้าไปสู่ในการปฏิบัติได้ คำตอบผู้ที่เฝ้าพิจารณาอยู่ภายในและผู้ที่ไม่ได้ทำการโชว์ภายนอกใดๆแต่เป็นผู้ที่ซาบซึ้งทางจิตวิญญาณสามารถใส่ทุกคำชี้แนะของพ่อเข้าไปสู่การปฏิบัติได้ ลูกไม่ควรที่จะมีความภูมิใจที่ผิดๆใดๆควรจะมีความสะอาดอย่างเต็มที่อยู่ในตัวลูก ลูกดวงญาณจะต้องอยู่อย่างดีมากๆและมีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียวอย่าได้ให้มีแม้แต่สันสกาใดๆของน้ำเกลือ เพียงเท่านี้แล้วลูกก็จะสามารถใส่ทุกคำสั่งของพ่อเข้าไปสู่การปฏิบัติได้สาระของคุณธรรมจุดแรกให้มีความซาบซึ้งตลอดเวลาว่าลูกกำลังก่อตั้งแผ่นดินเทวดานางฟ้าของลูกโดยการทำตามสีหมัด ให้ทิ้งสิ่งซึ่งไร้ประโยชน์ทั้งหลายและขยะออกไปและให้คงความกระตือรือร้นอันใหญ่ยิ่ง จุดที่สองให้มีความคิดที่สูงสักมากๆให้ทำการเตรียมการที่จะเปิดมหาวิทยาลัย ที่ดีมากๆและสูงสักและหอพัก จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อที่แฝงตัวอย่าได้อวด พรของบัพดาดาขอให้ลูกนั้นกระจายกระแสด้วยทัศนคติอันไม่มีขีดจำกัดของลูกในขณะที่กำลังทำงานรับใช้ชนิดต่างๆเช่นผู้รับใช้อันไม่มีขีดจำกัด เดี๋ยวนี้ให้นำมาซึ่งความจริงจังในงานรับใช้ของการเปลี่ยนแปลงอันไม่มีขีดจำกัด ขออย่าได้ให้เป็นว่าฉันกำลังทำมันอย่างแน่นอน ฉันอยู่อย่างไม่ว่างเว้นที่ฉันนั้นไม่มีแม้แต่เวลา ในขณะที่อยู่อย่างเป็นเครื่องมือสำหรับงานรับใช้ชนิดต่างๆลูกสามารถร่วมมือในหนทางอันไม่มีขีดจำกัด เพียงแต่ให้ทัศนคติของลูกนั้นคงอยู่อย่างไม่มีขีดจำกัดแล้วกระแสเหล่านั้นต่อมาก็จะกระจายไปได้อย่างต่อเนื่อง ลูกนั้นคงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในความไม่จำกัดมากเท่าไหร่หน้าที่ของลูกนั้นก็จะเริ่มง่ายดายมากตามนั้น การทำงานรับใช้ที่จะกระจายกระแสอันสูงส่งด้วยทุกความคิด ทุกวินาทีของลูกก็คือการอยู่อย่างเป็นผู้รับใช้อันไม่มีขีดจำกัด คติพจน์อาวุธของความรู้นี้เป็นเครื่องประดับของชิบชักตีผู้ที่คงอยู่รวมกับพ่อชีว่า อัจฉะโอมชานติ